ทุกคนสามารถป้องกันแผลจากอุบัติเหตุต่างๆ ไม่ให้กลายเป็นแผลเป็นได้ ถ้ารู้ 4 เคล็ดลับการดูแลแผลในวันนี้ค่ะหมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง สวัสดีค่ะ ให้คำแนะนำในการเลือกใช้สกินแคร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ในการดูแลผิวพรรณแล้วก็ความสวยความงาม อยากให้ทุกคนสวยแล้วก็มีความรู้ไปด้วยกันค่ะ เปิดเมืองกันแล้วนะคะ กลับมาใช้ชีวิตได้สนุกกว่าเดิม แต่ก็ต้องระวังอุบัติเหตุต่างๆ เล็กๆน้อยๆที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นแผลจากการเสริมสวย หนีบผม กันคิ้ว หรือว่าโกนขน แม้กระทั่งอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากการท่องเที่ยว เป็นรอยขีดข่วนหรือแม้กระทั่งหกล้ม เพราะทุกแผลจะทำให้เกิดแผลเป็นได้ และแน่นอนค่ะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ 4 เคล็ดลับในการดูแลแผลไม่ให้เกิดแผลเป็น โดยที่เราจะต้องเริ่มตั้งแต่เป็นแผลนะคะ ดูแลไปจนกระทั่งแผลหายเลยค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องกันในวันนี้อุ๋มขอเล่าเรื่องกลไกการซ่อมแซมแผลของร่างกาย ให้ทุกคนได้มีความรู้แล้วก็เข้าใจนะคะว่าแผลเป็นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ กลไกการซ่อมแซมแผลนะคะ หรือว่า wound healing ประกอบด้วย 4 ระยะด้วยกัน เพื่อความเข้าใจง่ายเนี่ยอุ๋มจะขอเปรียบเทียบการที่เรามีแผลเนี่ยเหมือนกับบ้านเมืองเรามีสงคราม พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ไปเที่ยวเดินบนภูเขาแล้วหกล้ม ผิวเราก็เป็นแผลแล้วก็มีเลือดออก แบบนี้เนี่ยก็เหมือนกำแพงแตกแล้วถูกไหมคะ step แรกที่ร่างกายเราต้องทำก็คือหยุดเลือด ลดการสูญเสียเลือดให้เร็วที่สุด ต่อมาเราก็ต้องส่งทหารไปต่อสู้กับศัตรูเพื่อปกป้องเมืองถูกไหมคะ ร่างกายเราเนี่ยก็จะส่งทหารนั่นก็คือเม็ดเลือดขาวออกไปฆ่าเชื้อโรคที่ผิวนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สงครามจริงจัง หรือที่เราเรียกว่าการอักเสบหรือว่า inflammation ค่ะ ช่วงสงครามเนี่ยผิวเรานะคะก็จะแดงๆร้อนๆบวมนิดหน่อยแล้วก็จะรู้สึกตึงๆ ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน อาการเหล่านี้เนี่ยก็จะหายไปเพราะว่าร่างกายเราเผด็จศึกได้ค่ะ แต่ถ้าการศึกเนี้ยเราแพ้แผลเนี่ยก็จะกลายเป็นแผลติดเชื้อ ผิวเรานะคะก็จะบวมแดง ร้อน ปวดมากขึ้น แล้วก็มีหนองด้วยทำให้การศึกเนี้ยยืดเยื้อผิวเกิดการอักเสบต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน โอกาสที่จะเกิดแผลเป็นเนี่ยก็มากขึ้นไปด้วยค่ะ หลังจากที่เราจัดการศึกเนี้ยเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่ระยะที่ 3 ของการซ่อมแซมทนุบำรุงบ้านเมืองค่ะ เราจะเรียกว่า proliferation ผิวเราก็จะสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ เพื่อมาสมานแผล แล้วก็มีการสร้างเส้นเลือดต่างๆเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงส่งอาหารมาให้เซลล์ผิวใหม่เหล่านี้ เราก็จะสังเกตว่าผิวเราที่แผลเพิ่งหายมันจะออกสีชมพูชมพูแดงๆระเรื่อระเรื่อโดยทั่วไปเนี่ยก็จะกินเวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็ระยะสุดท้ายนะคะ ระยะที่ 4 เป็นช่วงที่แผลหายแล้ว เราจะเรียกว่า maturation หรือว่า remodeling ขอเน้นนะคะว่าแผลหาย แต่กระบวนการซ่อมแซมผิวเนี่ยยังมีอย่างต่อเนื่อง ก็เหมือนเวลาเราเสร็จศึกแล้วใช่ไหมคะทนุบำรุงบ้านเมืองแล้วเราก็ยังจะต้องดูแลต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นหลักเดือนหรือว่าหลักปี ถ้าดูแลไม่ดีแล้วมีกบฏเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะแผลเป็น แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำตอบของใครที่ไม่อยากมีแผลเป็น แล้วก็สงสัยว่าทำไมเราจะต้องดูแลแผลตั้งแต่เริ่มมีแผลใหม่ ยันแผลหาย พอแผลหายเนี่ยแล้วก็ยังต้องดูแลต่อเนื่องอีกหลายๆเดือน ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึง 4 เคล็ดลับการดูแลแผลไม่ให้เกิดแผลเป็นแล้วค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะต้องดูแลแผลให้สะอาดเสมอ เมื่อเราได้แผลมาเนี่ยก็จะต้องล้างทำความสะอาดให้ดีๆ แม้จะเจ็บแค่ไหนนะคะ เราก็จะต้องอดทน เพราะเรานะคะจะต้องเอาสิ่งสกปรกเนี่ยออกไปให้หมด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้ยาฆ่าเชื้อแบบครีมหรือว่าขี้ผึ้งทาแผล ปิดด้วยพลาสเตอร์ ทำแผลทุกวันเพื่อไม่ให้แผลเนี่ยมีการติดเชื้อเพิ่มเติม จำได้ใช่ไหมคะ ถ้าแผลติดเชื้อก็เหมือนการสึกที่ยืดเยื้อ แล้วเราก็จะมีแผลเป็นที่เยอะมากขึ้นด้วย ข้อ 2 ห้ามแกะเกาแผล ตอนช่วงที่แผลหายเนี่ยหลายคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยแผลฉันน่าคันจังเลย ต้องอดทนไว้นะคะ ห้ามแกะเกาเด็ดขาด ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเราชอบเผลอไปแกะแผลนะคะ ก็อุ๋มก็แนะนำว่าให้ปิดพลาสเตอร์ไว้เลย เวลาเราคลำไปเนี่ยก็จะได้รู้ตัวนะ แล้วก็ไม่เกา แล้วถ้าสะเก็ดหลุดก่อนเวลาอันควร อันนี้เนี่ยก็เหมือนเราไปกวนแผล ไปกวนการสึกครั้งนี้ทำให้การสึกเนี่ยยืดเยื้อ ยืดเยื้อเสร็จก็แผลเป็นมากขึ้น ข้อ 3 นะคะ ขยับผิวบริเวณเป็นแผลเนี่ยให้น้อยที่สุด ตรงนี้เนี่ยจะมีความสำคัญมากกับแผลที่อยู่บริเวณข้อต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้ว ข้อมือ ข้อศอก ข้อเข่า หรือแม้กระทั่งข้อเท้านะคะ อย่างอุ๋มเนี่ยตอนที่เป็นแผลเราก็จะใช้ผ้ากอซพันไว้เลย ให้นิ้วเราขยับน้อยที่สุด เพราะว่าผิวเราก็จะได้สมานแผลได้ง่ายมากขึ้น ข้อ 4 รีบทาซิลิโคนเจล หรือว่าใช้ซิลิโคนแผ่นแปะ เมื่อแผลแห้งหลังตัดไหมหรือเมื่อสะเก็ดหลุด หมอผิวหนังนะคะ แล้วก็หมอศัลยกรรมส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใช้ซิลิโคนเจลแบบทา เช่น Dermatix Ultra เพราะว่าใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้กับทุกบริเวณ แล้วก็มีการศึกษาทดลองมาแล้วมากมายนะคะ มีงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์หลายฉบับ ว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันแล้วก็รักษาแผลเป็นนูนได้จริง ว่าช่วยให้แผลเป็นจางลงเรียบขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นสำหรับ Dermatix Ultra ตัวนี้นะคะ ประกอบด้วย CPX แล้วก็วิตามิน C เอสเตอร์เกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็กันน้ำได้ด้วยค่ะ ช่วยให้แผลเป็นจางลงแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อผิว เทคนิคการใช้ก็สำคัญมากๆนะคะจำง่ายๆ 3 2 1 คือให้ใช้ต่อเนื่องอย่างน้อย 3 เดือน เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยยังมีการซ่อมแซมแผลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ใช้วันละ 2 ครั้งหลังอาบน้ำเช้าแล้วก็เย็น เพื่อให้ครอบคลุมทั้ง 24 ชั่วโมง โดยการทาปาด 1 ครั้งแบบไม่ต้องถูนวดแบบนี้นะคะ เมื่อตัวยาแห้งแล้วจะฟอร์มตัวเป็นฟิล์มซิลิโคนเคลือบบนผิว ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ในผิวแต่อากาศยังผ่านได้ทำให้การซ่อมแซมผิวเป็นไปอย่างราบลื่น ลดโอกาสที่จะเกิดแผลเป็น Dermatix Ultra ของแท้นะคะ จะต้องซื้อจากร้านค้าที่เชื่อถือได้เท่านั้น เช่นร้านขายยา Boots แล้วก็ Watsons หรือถ้าใครไม่สะดวกไปที่ร้านสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ Shopee จะมี Official Store ของ Dermatix อยู่ ฉะนั้นเนี่ยวางใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนค่ะสำหรับแผลแบบอุ๋มนะคะ ก็สามารถใช้หลอดละ 9 กรัมก็เพียงพอสำหรับ 3 เดือนแล้วค่ะ ถ้าไม่อยากให้มีแผลเป็นทุกคนจะต้องดูแลแผลตั้งแต่เริ่มมีแผลใหม่ๆ ไม่ให้แผลเกิดการติดเชื้อแล้วก็สมานกันให้เร็วที่สุด เมื่อแผลแห้งแล้วก็จะต้องใช้ซิลิโคนเจลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ใช้ให้ถูกวิธี 3 2 1 จำได้ใช่ไหมคะ ใช้อย่างน้อย 3 เดือน ต่อเนื่องกันวันละ 2 ครั้งเช้าเย็นแล้วก็ทาโดยการปาด 1 ครั้ง ปาดเดียวจบสยบทุกรอยแผลเป็นง่ายๆ แต่ต้องทำต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังดูแลแผลไม่ให้เกิดแผลเป็นกันค่ะ ถ้าใครชื่นชอบสาระความรู้ดีๆ ในการดูแลผิวพรรณแบบนี้กับอุ๋มแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง YouTube แล้วก็ Instagram เพื่อที่จะไม่พลาดทุกความรู้ที่อุ๋มจะมาแบ่งปันค่ะ